1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับอีกทีนับอีกที
สวัสดีค่ะเด็ก
ๆพบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรม
ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ
เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยคณิตคิดสนุก เพราะฉะนั้นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้ เราจะทำอะไรกันดีคะคุณครูเอ
วันนี้เราไปต่อเติมภาพจากรูปทรงเรขาคณิตดีกว่าค่ะ
งั้นเราไปทำความรู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ วาดรูปทรงที่เด็กๆต้องการลงบนกระดาษสีที่เด็กๆเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้น ตัดกระดาษตามรูปทรง
ค่ะเด็กๆ กระดาษรูปทรงเรขาคณิตที่เด็กๆต้องการ ของคุณครูยาเป็นรูปอะไรดีเนี่ย งั้นเราไปนับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3เรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ
มาดูของคุณครูเอนะคะ นับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4เราจึงเรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ
ของคุณครูปิ๊กรูปวงกลมค่ะ
เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ทากาวบนรูปทรงเรขาคณิตที่เด็กๆเตรียมไว้ แล้วติดลงบนกระดาษ A4 ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆต่อเติมภาพเป็นภาพที่เด็กๆต้องการตามจินตนาการได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การต่อเติมภาพจากรูปทรงเรขาคณิต
รูปทรงเรขาคณิตของคุณครูยารูปทรงสามเหลี่ยมเป็นบ้านหลังน้อยแสนสวยค่ะ
รูปทรงสี่เหลี่ยมของคุณครูเอแปลงร่างกายเป็นรถบัสคันใหญ่
รูปทรงของครูปิ๊กรูปทรงวงกลมปอปลาตากลมค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ และอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ะ